จากข้ามไปได้2-3 วัน
สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็มารอรับน้องจักรีนะครับ ผมก็ กลับมาแล้วนะครับ ก็ข้ามไปอยู่ลาว2-3 วันนะครับ เดินข้ามโขงนะครับ เดินข้ามโขง <laughs> โอ้โหตัวเท่ามดตะนอยนะครับ <laughs> ตัวเท่ามดจิ๋วๆเลย
กลับมาได้แล้วกกอกให้อภัยแล้ว
โอ้เป็นลวดลายสวยเนาะ หอบครับหอบตอนขึ้นนี่แหละ
ไปชุดเดิมมาชุดเดิม
จักรีก็ไปชุดเดิมมาชุดเดิมนะครับเนาะ
จะบอกว่าแกขึ้นจนบันไดหัก
ไม่มันหักแล้ว
ไม่ครับมันหักอยู่แล้ว
พวกเราก็มารอรับจักกี้นะคะ
เผื่อได้ช็อตเด็ด
ไอ้เหี้ย
จะได้ใจ
เด็กกูตกใช่ไหม เร็วจริงๆ แกไม่สมหวังหรอก ขี้นก
มีเรือวิ่งแล่น
กินนก
เรือแล่น
เรือแล่น
เรือลอยเนี่ย
ดีนะที่จักรีมาก่อนน้ำจะขึ้น
โอ้โหโน่นนะครับ
จักรีมาแล้วเฮ้ย
กีกลับมาแล้วนะครับผมหลังจาก
ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย
ข้ามไปอยู่สปป.ลาวประมาณ15 ปีนะครับ
สวัสดีจักรีทำไมไม่เปลี่ยนชุดบ้างไปตั้งหลายวันน่ะ
สบายดี
โอ้ยมีหน้าถึงได้กลับมาเนี่ย
บรรยากาศนะเย็นดีนะครับเนาะ
จักรีนั่งเรือลำไหนมา โอ้จักรีลุย
ว่ายมา
ว่ายน้ำมา
จักรีว่ายน้ำมานะครับ โอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
ไปบอกสิ